จริงๆ ตอนแรกผมกะว่าจะไม่เล่นเกมนี้แล้วนะ Plants vs Brainrots แต่ว่ากระแสช่วงนี้มันมาแรงมากๆทำให้ผมสงสัยว่าเฮ้ยเกมนี้มันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอคนดู เดี๋ยวเรามาลองเล่นแบบนี้สักหน่อยดีกว่านะครับผมว่า Plants vs Zombie เอ้ยไม่ใช่ Plants vs Brainrots มันสนุกขนาดนั้นเลยหรือเปล่าโทษครับเธอพูดติดปากไปหน่อยโอ้ยเดี๋ยวนะแล้วมีตัว หกสิบเจ็ด ด้วยเหรอเนี่ย what the hell หกสิบเจ็ด ก็มา how เอาเป็นว่าไปลองเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมแบบนี้ดังมากไหนดูซิแสดงว่ามันต้องสนุกขนาดนั้นแน่ๆเลยอ่ะอ่าเข้ามาในเกมแล้วฮะแล้วทำไมผมมาอยู่ตรงนี้วะเนี่ยอู้อุ้ยแต่ภาพดูมันดูสวยใช้ได้เลย อันดับแรกเราต้องทำอะไรครับเนี่ยเหมือนเราต้องซื้อสัตว์ก่อนนะครับมันไม่ใช่สัตว์นี่นะมันคือพืชใช่ อันดับแรกเราต้องซื้อ cactus seed มาเลยโอเคได้แล้วแล้วเราก็ทำการปลูกเมล็ดพันธุ์ถ้าเป็นไปได้เราก็ควรปลูกตรงนี้ปะทำไมมันบังคับให้ผมปลูกตรงกลางอะผมปลูกแบบเออขอบนี้สุดไม่ได้หรอเพราะว่าปลูกตรงนี้เออเอ้ยมันปลูกได้โอเค เป็นเรื่องที่ดีแล้วแล้วก็ว้าว brainrot ตัวแรกมาแล้วอะนูนินี่บาลีนี่ว้าวอันนี้คือนูตัวแรกก็แล้วผมก็ได้มาแล้วตัวแรกนี่คือพืชตัวแรกของผมนะครับทุกคนนั่นก็คือแคตตัสจังนะฮะว้าว ดี พี เอส สิบเอ็ด ต่อวินาทีเอ้ยถือว่าทำ damage แรงใช้ได้เลยนี่นาเฮ้ยทำเป็นเล่นเกมระบบมันดูน่าสนใจใช้ได้เลยนะครับผมแล้วหลังจากนั้นเราก็เออเอานุกตัวนี้มาใส่ยัดเข้าเครื่องเลยโอเคได้เอ้ยสุด step มันคล้าย Steal a Brainrot มากแล้วไงต่ออ๋อมันคอยมีหน้าที่ผลิตเงินแล้วผมก็ทำ damage อย่างนี้ไปเรื่อยๆว้าวเหมือน Plants vs Zombies มากแต่เป็นเวอร์ชันเอาพืชมาต่อยกับ brainrot อะคนดูอันนี้ตัวอะไรเดียวรองเท้าเหรอโอ้โหระดับ legendary เดียวเดี๋ยวผมเพิ่งเล่น ผมเพิ่งเล่นเจอ legend เลยเหรอแล้วผมจะสู้ยังไงวะเนี่ยโอเคตอนนี้มีเงินอยู่เท่าไหร่สองร้อยซื้ออะไรได้บ้างอ่าต้องซื้อใช่ต้องซื้อตัวเดิมเพิ่มมาซื้อตัวนี้มาอีกรอบนึงแล้วก็ปลูกเลยละกันนะโอเคปลูกมาแล้วนะครับผมแค่นี้เราก็มีแคคตัสสองตัวแล้วแต่เราสู้ตัว legend ไม่ได้ไม่ผมสู้ legend ไม่ได้แล้วอันนี้อะไรโอ้ต้องเติม Robux โอ้โหอดเลยไม่มันเข้าบ้านมาแล้ว no เอาเข้าบ้านแล้วเกิดอะไรขึ้นไหมอ่ะอ๋อแค่แค่หายไปเลยโอเครู้เรื่องเออน่าเสียดายจะการไปไม่ได้เอ้ย gear restock plant ก็ restock โอ้ไปก้อนรีหมดเลยเนี่ยดูหน่อยสิเฮ้ยเดี๋ยวนะทำไมเกมนี้มันเหมือน Grow a Garden จังเลยถ้าจำไม่ผิดคือคนสร้างคนเดียวกับเจนเดลใช่ไหมเจนเดลจากเจ้าของ Grow a Garden นั่นเลยว้าวไม่น่าทำไมสูตรมันเหมือนกันเลยแล้วก็เจอตัว legend อีกแล้วคนดูผมสู้ไม่ได้อ่ะเฮ้ยตัว legend ผมจะสู้ยังไงวะเนี่ยผมสู้มันไม่ได้โอเค ต้องเก็บตังค์ยาวๆแล้วไหนดู gear shop หน่อยสิ gear shop ช่วยอะไรได้บ้างโอ้โหเริ่มต้นราคา เจ็ดพันห้าร้อยเลยว่ะคือราคาไม่เหมาะกับผู้เล่นใหม่เลยผู้เล่นใหม่แตะไม่ถึงอ่ะและอันนี้คืออะไรอ่ะขายพวกสัตว์ brainrot กับขายพืชเอ้ยน่าสนใจสูตร step buy เหมือนนี่เลยเหมือน Grow a Garden แบบล้วนๆเลยคนดูและตอนนี้เราเจออะไรเตอลีลาดีลีลาลาลีลาอ่านยังไงนะ <laughs> อ่านไม่ออกอ่านไม่เป็นโอเคเรียบร้อยตอนนี้ก็เคลียร์ไปเลยฆ่ามันเลยโอเค เก็บไปอีกหนึ่งนะครับผมว้าวโคตรเจ๋งและนี่ตัวอะไรเฮ้ยระดับ rare ได้อยู่แล้วถ้าเป็นระดับ rare เราไม่ค่อยมีปัญหามากคนดูส่วนตอนนี้ก็ขออนุญาตเก็บมาเลยละกันเนาะเก็บมาได้แล้วเงินยังไม่พอแป๊บนึงนะขออนุญาตเอาอีกรอบหนึ่งโอเคได้มาแล้วแล้วก็ทำการซื้อใหม่เลยละกันเนาะซื้อแคคตัสวน loop อย่างนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ทำการเอ่อ วางเลยนี่ไงผมปลูกได้แล้วแล้วก็ได้ตัวนี้มาด้วยเราก็ต้องอ้ออ้อตรงนี้มันต้องปลดล็อกเพิ่มนี่นะเพื่อที่จะทำให้ตู้เรานั้นสามารถมีตัวผลิตมากขึ้นได้เลยงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตปล้นตังจากไอตัว noob นี่ก่อนไอ้นูบาลินี่จงปล้นมานี่ไงเอาเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้นี่คือการปล้นเนี่ยปล้นปล้นปล้นเลยอะฮะบอกแล้วใช่ไหมให้ผลิตเงินไวๆไม่งั้นครอบครัวพวกแกนั้นได้หายไปศูนย์พันแน่ไม่ต้องห่วงโอ้ยนั่นมันตัวอะไรวะน่ะเฮ้ยหูตัวอย่างเท่หูเป็นร่าง golden ด้วยแป๊บนึงนะมีสามตัวน่าจะเคลียร์ได้ไหมอะน่าจะเคลียร์ได้อยู่โอเคเป็นเรื่องที่ดีแล้วตอนนี้ผมขออนุญาตเก็บเงินก่อนเก็บเงินมาใกล้แล้วใกล้จะได้ร้อยหนึ่งแล้วนะครับเราจะได้มีเงินผลิตไวๆแล้วก็ตัวนี้น่าจะฆ่าได้หรือเปล่าโอเคฆ่าได้แถมเป็นร่างทองด้วยคนดูนี่ได้มาแล้วเอ้ยตัวนี้ผลิตเงินสิบเก้าบาทต่อวินาทีโคตรเจ๋งอะคนดูว้าวโคตรเท่มันจะเท่อะไรขนาดนี้กันครับเนี่ยแป๊บนึงนะผมว่าผมซื้อของเพิ่มก่อนเงินยังไม่พอขออนุญาตเอาเงินเพิ่มแล้วก็เอามาซื้อที่ใหม่เลยมาเรียบร้อยซื้อที่ผลิตเงินใหม่แล้วก็ใส่พี่ลิงไปเลยนี่ไงพี่ทีมชีสอะโอ้โหโคตรเท่แต่เมื่อกี้เขา T-pose ใส่อะค่อนข้างที่จะแอบน่ากลัวนิดนึงโอ้ยนั่นมันตัวอะไรเฟรดดี้โอ้ my god เฟรดดี้มาเฟียหรือเปล่าเฮ้ยอ๋อไม่ใช่เฟรดดี้มาเฟียแต่หน้าตาเหมือนนะเนี่ยโอ้โหระดับ epic ผมจะมาฆ่ามันได้ไงวะเนี่ยอย่างนี้คือโอ้ยอยากใช้ไอ้นี่มากเลยอะคนดูเนี่ยผมอยากจะใช้ไอ้คลีนโรมากเลยจะได้แบบไถมันทีเดียวเอาให้มันตายไปเลยนะคนดูแต่น่าเสียดายมันใช้ Robux อ่ะเออเสียดายใช้ Robux ทำไมอ่ะแต่ถ้านึกถึงร้านเติม Robux ราคาถูกผมขอแนะนำเลยร้าน Salad Bux ร้านเติม Robux ราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่สามสิบห้าบาทเท่านั้นใช้เวลาน้อยที่สุดแค่ห้านาที Robux ก็เข้าแล้วระหว่างเติมก็เล่นได้อยากซื้อของใน Grow a Garden ก็มีหมดแถมยังมีบริการกด game pass map ต่างๆอีกเพียบเลยนะถ้าบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP รับโค้ดไปเลยหัววางสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนึกถึงร้านดีๆต้อง Salad Bux ขอขอบคุณร้าน Salad Bux ด้วยนะครับผมที่เป็นสปอนเซอร์ให้เราในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมใครที่สนใจร้านเติม Robux ราคาถูกครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็ใครที่บอกว่ามาจากช่อง MaX TNP ก็รับไปเลยนะครับผมหัวออกก้าสุดแสนที่จะมุ้งมิ้งนั่นเองเนาะไปลองใช้บริการกันได้นะครับผมบอกเลยว่าร้านนี้ดีจริงเด้อแล้วก็อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้โหแต่ละคนเขามีสวนกันแบบดูมีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นโอ้โหนั่นโซนอะไรวะน่ะโซนนู้นมีแต่คนมีตัวโหดๆทั้งนั้นเลยอุ้ยผมอยากมีตัวโหดอย่างนั้นบ้างต้องทำไงวะเนี่ยอันดับแรกคือต้องบริหารสวนตัวเองให้มันตึงก่อน <laughs> รอสวนยาวๆแล้วตอนนี้โอเคซื้อที่ใหม่ได้แล้วซื้อเลยละกันแล้วก็ขออนุญาตใช้อาตัวอะไรดีอ่ะตัวนี้ละกันตัวนี้ผลิตเงินให้ได้เยอะอยู่โอเคเรียบร้อยแค่นี้ผมก็จะมีตัวผลิตเงินเยอะใช้ได้เลยเอ้ยทำเป็นเล่นเกมนี้ดีเหมือนกันนะเล่นเพลินๆดีอ่ะคนดูและตัวนี้ผมจะฆ่ามันได้ไหมเท่าที่ดูก็น่าจะฆ่าได้โอเค very good เลยเก็บมันเลยลูกพ่อนั่นแหละฆ่ามันเออเก็บไปอีกหนึ่งตัว very good เลยฮะคนดูเย้โอ้ตัวนี้อะไรอะกอริลล่าทำไมกอริลล่ามันดูอ้วนจังเลยอะลิงอะไรลิงผสมมะพร้าวหรือเปล่าหรือว่ายังไงไม่แน่ใจเออแต่สัตว์มันดูเท่มากเลยเท่ชัดเลยอะโอเคเรียบร้อยเก็บไปอีกหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวฟาร์มเงินแป๊บไหนดูซิเรามีเงินอยู่เท่าไหร่อ่ะโอเคใกล้แล้วอีกนิดนึงเราใกล้ซื้อ Peashooter ได้แล้วคนดูนี่ไงเงินเอายังไม่ถึงนี่หว่าขาดอีกติ้งนึงโอเคถึงแล้วนี่ไงเรามีอยู่พันสามแล้วโอ้ my god ตัวอะไรวะน่ะแรดแบบใหม่หูแรดอะไรวะเนี่ยโคตรเท่เฮ้ยมันคือแรดอะไรอ่ะเท่จัดเลยอ่ะแป๊บนึงนะเออขออนุญาตซื้อพืชตัวใหม่เลยละกันเอา Peashooter มาเลยมา Peashooter สตรอเบอรี่อ่ะขออนุญาตปลูกตรงนี้เลยได้ไหมเอ้ยปลูกด้านหลังได้เลยโอ้โหเลนเดียวเราสามารถปลูกได้ขนาดนี้เลยเหรอคนดูโคตรประหยัดเงินอ่ะเนี่ยปลูกตรงนี้เลยสตรอเบอรี่บูรี่เอ้ยสตรอเบอรี่นะครับผมเราได้ Peashooter ร่างสตรอเบอรี่แล้วบอกเลยโคตรเก๋อ่ะผมขโมยสัตว์เพื่อนได้ไหมอ่ะอยากขโมยสัตว์จังเลยสัตว์โอ้โหสัตว์นายผลิตเงินโอ้โห ดองเงินเหลือสองล้านเลยเหรอเคลื่อนโอเคขออนุญาตขโมยเลยละกันนะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันขโมยได้จริงเหรอคุณดูผมเพิ่งเห็นเฮ้ย pick up อ๋อมันขโมยไม่ได้โถเอ้ยคิดว่าขโมยได้ไม่มันเลยอะคิดว่าแบบ step เดียวกันกับ Steal a Brainrot บอกเลยว่าโคตรการขโมยแบบสำเร็จรูปว่ะคนดูไหนดูซิปลดล็อกโซนต่อไปคือเท่าไหร่โอ้โหแสนเลยเหรอทำไมมันแพงจังอะเริ่มต้นก็แสนเลยแล้ว shop มีอะไรครับเนี่ยอ่ามีของฟรีให้ผมเก็บไหมอะไม่มีของฟรีเลยเหรอมีต้องเข้ากลุ่มเกมก่อนว้าวไม่เป็นไรเอาเป็นว่าผมดูก่อนละกันว่ามีอะไรบ้างอันนี้คือข้อมูลแล้วเราซื้ออะไรได้ไหมอ่ะอู้มีแต่เติม Robux ทั้งนั้นเลยอ่ะฮู้แย่จังแล้วอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้ my god นี่มันพี่กบที่เดอพี่กบตัวเขียวว่ะว้าวพี่กบเวอร์ชันผสมกับล้อเป็นหนึ่งเดียวกับล้อเหรอเนี่ยแล้วตอนนี้เอ้ย Peashooter เราโตแล้วคนดูว้าว Peashooter เราทำ damage ยี่สิบสาม damage ต่อวินาทีนะครับคนดูอุ้ยทำ damage แรงแรงกว่าไอ้พวกแคคตัสอีกอ่ะถือว่าทำ damage ได้แรงใช้ได้เลยส่วนตอนนี้ผมต้องการผลิตเงินจำนวนมากตอนนี้ขออนุญาตเออถอนพี่นุ๊บเลยละกันแล้วก็เอาตัวที่นี่พี่นกเลยพี่นกอินทรีไม่ใช่จะบอกว่าเพนกวินก็ไม่ใช่เพนกวินมันบินไม่ได้เก้าบาทโอเคเดี๋ยวนะแล้วผมผมถอนออกมาทำไมวะเนี่ยไม่นะพี่กบผมขอโทษเผื่อถอนพี่แกออกมาเฉยเลยโอเคตอนนี้มีเงินจะ สามพันห้าร้อย แล้วครับทุกคนฟาร์มเงินกันไปยาวๆครับพี่น้องเอ้ยแล้วอันนี้มันมีอะไรด้วยวะเนี่ยบอสจะ spawn ในอีกสิบเจ็ดคืออะไรอ่ะอ๋อคือต้องฆ่ามอนให้ครบห้าร้อยตัวใช่ไหมแล้วก็มีคูณโชคด้วยถ้าเราฆ่าครบร้อยตัวเฮ้ยทำเป็นเล่นน่าสนใจดีเลยนะเนี่ยเฮ้ยทำเป็นเล่นเกมดีเลยดีกว่าเกมของใครครับเนี่ยอย่าให้รู้นะมันดูน่าสนใจกว่า Grow a Garden นั้นในมุมมองของผมอะแล้วก็อุ้ยทำไมพวกนี้มันใช้ Robux ถูกจัง Robux ถูกมากโอเคแต่หลัง godly นี่คือไม่ใช่แล้วหลัง godly นี่คือโอ้โห Robux ไม่เป็นมิตรแล้วแต่ไม่เป็นไร oh my god อันนี้อะไรอ่ะนูบีบี้โอ้โหนูบีดี้เราไม่ต้องการนายแล้วนายออกไปได้แล้วอ่ะโอเคตอนนี้เขาโดนยิงปิ้วปิ้วปิ้วตายโคตรแรง <laughs> แรงมากโอเคตอนนี้ผมก็ขออนุญาตเก็บเงินเพิ่มเติมก่อนละกันมีเงิน ห้าพัน แล้วคนดูเราไปซื้อสัตว์เลี้ยงใหม่ดีกว่าไม่ใช่สัตว์เลี้ยงดิต้องเป็นพืชไปซื้อวัชพืชชนิดใหม่นั่นก็คือฟักทองอ่ะซื้อมาเลยนะครับผมอ่ะซื้อฟักทองแล้วฟักทองเราไว้ไหนดีแป๊บนึงนะฟักทองอ่ะฟักทองอยู่นี่เราก็ปลูกด้านหลังสวนเลยละกันนี่ <laughs> แออัดอยู่ข้างหลังหมดเลยมันจะได้ยิงกันรัวๆคนดูจะได้ยิงมาตั้งแต่ไกลแล้วก็โอ้ยมีตัวนี้ด้วยเจคาปูชิโน่คาปูลินี่อ่ะเรียกไงนะผมจำไม่ได้ผมไม่เก่งวัยรุ่น brainrot อะแต่ว่าตอนนี้โอเคเหมือนเราจะทำ damage ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แย่แล้วไม่นะฟักทองรีบโตเร็วเราต้องการนายไหมเราฆ่าไม่ทันแน่ไม่ผมว่าผมฆ่าไม่ทันไม่นะอยากจะฆ่าตัวนี้ทันนะถ้าฆ่าตัวนี้น่าจะได้เงินเยอะขอร้องฆ่าทันเถอะ please please ทันไหมทันไหมไม่น่าทันเลือดยังไม่ถึงครึ่งเลย oh my god ไม่ทันแล้วคนดูเรียบร้อย จี จี เราแพ้แล้วโหผมแพ้แล้วไม่นะมันเข้าฐานไปแล้ว <laughs> ร้องไห้เอ๊ะทำไมเออตัวไอตัวถ้วยกาแฟมันทำลายผู้เล่นใหม่อะผมยังเป็นผู้เล่นใหม่เกมนี้อยู่เลยอะผมไม่เกิดเลยคนดูจะร้องไห้ โอ้ยทุกคนตอนนี้ผมดองเงินจนเงินจะครบ ห้าพัน แล้วครับคุณผู้ชมครับว่าถ้าเราครบ ห้าพัน แล้วเราก็จะซื้อที่ผลิตเงินอันใหม่ได้แล้วรีบเก็บตังค์เลยละกันโอเคได้แล้ว ห้าพัน ซื้อเลยเรียบร้อยปลดล็อกอันใหม่แล้วนะครับเดี๋ยวผมหาตัวที่มันผลิตเงินเยอะๆก่อนมีตัวอะไรที่ผลิตเงินเยอะที่สุดบ้างอ่าล่าสุดก็คือพี่นกพี่นกตัวน้อยตัวนิดอ่ะเอาตัวนี้ไปก่อนนะครับผมเป็นล็อตผมตอนนี้ตัวผลิตเงินเยอะสุดก็น่าจะตัวเมื่อกี้แหละแล้วก็ที่เหลือก็เออผลิตเงินได้น้อยแล้วอ่ะมีมากกว่าสิบบาทคือไม่มีเลยในในเซ็ตของผมเนี่ยเศร้าอ่ะเออทำไมตัวของผมมันมีแค่ตัวผลิตเงินสูงสุดมีแค่สิบเก้าบาทเองอะคือน้อยใจแต่ก็ไม่เป็นไรดีกว่าไม่มีฮะคุณผู้ชมทางบ้านโอ้ยเดี๋ยวแล้วนี่มันตัวอะไรวะเนี่ยเอาเฮ้ยแล้วเราก็ฆ่าได้ด้วยโอเคไหนแป๊บนึงนะผมดูก่อนเฮ้ยตัวนี้ผลิตเงินตั้งยี่สิบเอ็ดบาทเลยดีกว่าคนดูว้าว เฮ้ยผลิตเงินเยอะขนาดนี้อย่างนี้ผมก็ต้องเอ้าโอ้ตกใจตกใจที่ว่าเผลอขายโอเคดีนะเราไม่ได้ขายงั้นเราก็วางเลยนี่ตัวจอบนะครับทุกคนตัวพวกที่ขุดแล้วก็เขากำลังร้องไห้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยพี่เป็นอะไรอ่ะพี่เออน้อยใจไอ้พวกนั้นอ่ะที่มันทำร้ายพี่อ่ะโอ้แต่ไม่เป็นไรนะครับถ้าพี่อยู่ในนี้แล้วผมจะดูแลพี่เป็นอย่างดีเลยไม่ต้องห่วงนะครับพี่เพราะว่าผมนะนะบอกเลยว่าจะดูแลพี่ดีที่สุดเพราะว่าพี่ผลิตเงินให้เยอะสุดแล้วแต่ว่าถ้าพี่ตกกระป๋องเมื่อไหร่แล้วก็ผมก็จะยินดีที่จะขับไล่พี่โยนลงน้ำเลยคือจับโยนพี่โยนทิ้งไปเลยส่วนตอนนี้นะครับเออเอ้ยฟักทองโตแล้วว้าวเอ้ยฟักทองโตแล้วครับคนดูโอระดับ epic แล้วก็ ดี พี เอส ห้าสิบห้าเอ้ยแรงใช้ได้เลยเฮ้ยทำเป็นเล่น damage มันแรงใช้ได้เลยนะเนี่ยคนดูน่าจะสู้ระดับ epic ได้แล้วหรือเปล่าหรือว่าไม่นะไม่แน่ใจเพราะ rare บางทีก็ยังแพ้อยู่เลยอ่ะโอ้โหแล้วตัวนี้ระดับ epic ผมทำ damage ไปได้ยังไม่ถึงครึ่งเลยมันจะถึงบ้านแล้วว่าไม่อย่าอย่าเพิ่งเข้าไปอย่าขอร้องเฟดดี้เฟดดี้ไม่นะเฟดดี้มาเฟียโซเข้าไปแล้ว ร้องไห้แป๊บเฮ้ยอันนี้ก็ตัวระดับ epic แต่ว่าเลือดแค่นี้เองเลือดแค่เจ็ดร้อยโอ้ยผมว่าตัวเนี้ยฆ่าได้บิมบิมปะตะปิมบิมบิมปะตะปิมเร็วรีบฆ่ามันตัวนี้แหละผมว่าน่าจะเอากลับบ้านได้เพราะว่าระดับ epic แต่เลือดโคตรน้อยเลยคนดูนี่แหละสวรรค์ของผมมาแล้วไหนดูหน่อยซิระดับ epic เรามาแล้วโอ้โหผลิตเงินถือว่าใช้ได้งั้นก็เอาออกเลยแล้วกันนะตัวนี้อาสลับที่เลยเรียบร้อยแค่นี้ก็ได้เงินผลิตเพิ่มแล้วเย่อุ้ยโอ้โหออก้าก็มาเลือดสามพันเอ้ยทำไปเล่นอาจจะฆ่าได้ก็ได้อาจจะฆ่าได้ก็ได้ถ้าใครจะไปรู้เออเดี๋ยวผมรีบผลิตเงินแป๊บนึงนะรีบซื้อก่อนเผื่อเราต้องรีบเอาเงินไปซื้อนี่ละเออพืชตัวใหม่พืชชนิดใหม่อู sunflower เดี๋ยวผมเก็บตังค์ซื้อ sunflower ทีเดียวแล้วกันแต่ว่าออก้าจะฆ่าได้ไหมได้โปรดออก้าตายเถอะตายเถอะขอร้องออก้าออก้าได้ตายได้แล้วโอ้ไม่นะออก้าคือออก้าไม่ตายคนดูอดได้เลย เออตัวเมื่อกี้มันจะฆ่าได้แท้ๆฆ่าไม่ได้เฉยเลยอ่ะคือแล้วตัวนี้มันแค่ระดับตัวแรกทำไมมันเลือดเยอะกว่าออก้าตัวเมื่อกี้วะเนี่ยงงแต่ว่าใครที่อยากได้หัววานจากร้านสลัดบักนะครับผมอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง MaX TNP ด้วยนะไม่ได้ขายตรงเลยเชื่อผมได้วิ่งวิ่งเฮ้ยทุกคนผมเห็นว่าเพื่อนผมสองคนไอ้น็อตกับไอ้บอสมันกำลังแอบเล่น Plants vs Brainrots อยู่คนดูเดี๋ยวผมแอบเข้าไปดูดีกว่าว่าพวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่นะครับผมพวกนี้เขาจะเล่นกันตึงๆแล้วแน่เลยแอบไปส่องหน่อยดีกว่าเพื่อนเขาทำอะไรโอ้โห เพื่อนผมไอ้บอสมันมีเงินอยู่โอ้โหร้อยห้าสิบแปด billion ส่วนน็อตมีอยู่สี่ billion ทำไมมันมีเยอะกันจังวะเนี่ยผมจำได้ว่าน็อตมันเพิ่งเล่นเมื่อสองสามวันที่แล้วเองนะส่วนบอสน่าจะเล่นมาชาตินึงได้แล้วคนดูโอ้โหมันโหดกันมากแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมแอบไปดูบ้านพวกเขาก่อนอะไปดูบ้านเพื่อนๆก่อนดีกว่าเออบัดดีน็อตทำอะไรกันนะโอ้ my god ดูสวนเพื่อนเขาดิโอ้ยสวนเพื่อนผมมีแต่ตัวตึงๆทั้งนั้นเลยโอ้โหติดสถานะอะไรบ้างวะเนี่ย rainbow mythic แถมตัวชื่ออะไรก็ไม่รู้ชื่อเยอะแยะไปหมดเลยคนดูเฮ้ยทำไมเพื่อนมันมีแต่ตัวเท่ๆทั้งนั้นเลย oh my god ตอนนี้แอบดูสวนเพื่อนนะฮะว้าวสวนเพื่อนแต่ละคนค่อนข้างที่จะเท่กันเลยอ่ะแล้วก็อันนี้อันนี้แมวเกย์นะฮะเออไม่ใช่เพื่อนผมเองแมวบอสอ่ะทำไมโอ้โหทำไมของเพื่อนแต่ละตัวมันดูเท่กันทั้งนั้นเลยวะเนี่ยว้าวเพื่อนผมมันเล่นกันไกลมากแป๊บนึงนะผมแอบไปป่วนพวกมันก่อนเฮ้ยบอสออก้าบุกบ้านตูช่วยด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เป็นไง
นะ
อะไร
นี่คือวิธีการเล่นที่เร็วที่สุด อะ
ไหนคือแบบไหนเฮ้ย
เนี่ย
อะไรเนี่ยเดี๋ยว
อ้าว ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเร็วไปโอ้โหบอกแค่บอกว่าให้สอนเล่นไม่ต้องให้ก็ได้โอ้โหแต่ว่าถ้าพี่ให้ผมก็เอาสิครับรออะไรโอ้ยได้แล้วโอ้โหโอ้โหผลิตเกินโอ้โหหนึ่งหมื่นห้าพันต่อวิว้าวรวยเลยว้าวเมื่อกี้กำลังจะบอกเลยว่าเราเพิ่งได้ตัวใหม่มาเนี่ยผลิตเงินไวแน่นอนแปดสิบห้าบาทต่อวินาทีเจอเจอไอตัวบอสให้มาผลิตหมื่นห้าแล้วสิ่งที่ตูเล่นมาเมื่อกี้ตั้งนานเกือบชั่วโมงตูทำมาทำไมตูทำเพื่ออะไร
เฮ้ย เออ
มาหาบอสครั้งเดียวคือรวยเป็นชาติเลยโอ้เมื่อกี้กำลังแบบเออแบบชวนบอสโทรคุยเพื่อที่จะอวดสัตว์เลี้ยงใหม่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงติดติดจาก
เกมไม่รวดไวไง
Grow a Garden เนี่ยเขาจะอวดพืชใหม่ซะหน่อยเนี่ย sunflower เพิ่งโตเมื่อกี้เลยเห็นไหมได้ไปตั้งสามร้อยเนี่ยเยอะป้าบอสเยอะป้าเยอะป้าตอบมาเยอะใช่ไหม
อุ๊ยโคตรเยอะอะแบบเยอะสุดในเกมแล้วอะ
เออโคตรเยอะ เออเยอะมากเยอะสุดๆเลยเจอตัวนี้ไปตัวนี้พูดไม่ออกเลยไปดูโซนบอสอะดูบ้านบอสแต่ละตัวตีโคตรแรงอะพี่บอสครับสอนเทคนิคหน่อยฮะต้องเล่นยังไงถึงจะตึงอ๋อมันจะได้ออกมาเยอะๆใช่ปะโอเคได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่บอสแล้วผมต้องทำอะไรต่อครับเสี่ยเสี่ยบอสฮะ
โอ้โฮ อย่างแรกนะครับ
โอ้ย
ครับ
เสี่ยบอสผมเจอตัวอะไรไม่รู้
กับ เฮ้ย
โอ้ย
นี่มันอะไร อะไรสักอย่างหนึ่ง
ไม่น่าจะใช่นะดูทรงเอ้ยแต่ระดับ legendary โอเคไม่ไม่เป็นไรเอาไว้ยัดไปก่อนละกันโอเคบอสมาอ๋อคือถ้าเปิดหลายเลนมันจะเยอะขึ้นเหรอใช่ปะ
<chuckles> ใช่ แล้วมันก็จะมาหลายเลนขึ้น
อ้าว แล้วแล้วสัตว์เลี้ยงเรามันตีหลายเลนไม่ได้เหรออ้าวแล้วทำไงเว้ยแล้วทำไงอ่ะ
ได้ เอาเวลโชเวลไปที่อื่น
ย้ายเหรอ ซวยไอเราก็เล่นไม่เป็นแล้วก็วางอย่างนี้เหรอไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเอ้ยทันเฉยเลย
ไปแล้ว ไม่
เอ้ยทันทันทันเอ้ยได้นี่มาแล้วแก้วมังกรอ่ะว้าวตื่นเต้นจังเลยได้แก้วมังกรมาแล้วปลูกแก้วมังกรก่อน
อ้าวทันเหรอ โอ้โฮ มันมีวิธีทำให้โตโหดกว่านี้นะ
ทำไงอ่ะสอนหน่อยสอนหน่อยอยากรู้จังเลยครับพี่บอสเฮ้ยโอ้โหตัวอะไรอ่ะว้าวโอ้
นี่ไง
my god tomato แล้วก็วางเลยใช่ไหมเอ้ยทันไหมทันไหมไม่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 ทันทันปะหรือว่าไม่ทัน
โอ๊ย อา เฮ้ย
ไม่ทันเออไม่ทันโอ้โห damage ห้าพันต่อวิ
โอ้โฮ โอ้โหดเลย
โคตรโหดเอ้ยไอ้บอสมีตัวโหดเยอะแยะมาจากไหนวะเนี่ยสมแล้วที่มีเงินอยู่ร้อยร้อยหกสิบ billion อ่ะโอ้ยคาปูชิโนคาปูลินี่อูระดับ
เฮ้ย
epic เลยดูดิ
ฮะ ไม่น่าใช่นะ
เอาไม่ใช่เหรอมันชื่ออะไรอ่ะเอพิโซเหรอจำชื่อไม่ได้
You Assassino
โอ้คาปูชิโนเซโนโอ้ยชื่อเรียกยากจังเลยเอาไปว่าช่างมันตอนนี้ขอผลิตเงินก่อนเอ้าพี่พัวเราก่อนหน้านี้ที่เพิ่งสัญญาไปเองว่าจะดูแลพี่เขาอย่างดีโอเคพี่ตกกระป๋องแล้วโยนทิ้งได้นี่ไงที่มาของเขาว่าใช้แล้วทิ้งอ่ะอ่ะอ่ะได้สัตว์เลี้ยงจากพี่บอลแล้วคือรู้สึกตัวเองโหดขึ้นเยอะเลยอ่ะเอออยู่ดีๆก็รู้สึกว่าเกมนี้เล่นง่ายขึ้นเยอะอ้าวซวยแล้วตูแพ้นะเนี่ยทำเป็นเล่นแป๊บหนึ่งเปลี่ยนเลนก่อนอู้นั่นมันตัวอะไรวะน่ะฮะ
ไม่ นี่คือกล้วย
แป๊บ เอ้ยกล้วยโหโลมากล้วยเหมือนบอสเลยไม่ใช่เอ้ยเอาน็อตมาแล้วเหรอสวัสดีครับพี่น็อต
ใช่แล้ว
พี่น็อตแบกหน่อยพี่น็อตแบกหน่อยเล่นเกมนี้เล่นไง
อะไรวะ ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
พี่ครับแบ่งนะครับ
เอ้ยไม่รู้ได้ไงเราบังคับแล้วต้องรู้สิถ้าไม่รู้ก็ต้องโดนอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก็จับโยนลงน้ำมาจับไอ้น็อตกดลงน้ำเลยปั๊มเงินแป๊บดึงใกล้รวยแล้วครับพี่ผมใกล้รวยแล้วครับพี่บ้าวอ๋อมันใช้แค่ตัวระดับ epic ซึ่งเรามีครบแล้วมีมีครบแล้วสองตัว
ฮะ
ได้แล้ว
ไม่มันปรับใหม่
อ๋อ
มันปรับใหม่อะบอส
ทำไมอ่ะมันปรับปรับอะไรใหม่เหรอ
แขน
แค่อะไรแค่อะไรบอส
ไอตอนแรกอะไอตอนแรกไอตอนแรกมันใช้ secret นะตอนแรกอะ
ใช่หรอแค่ rebirth ขั้นหนึ่งอะนะโอ้แค่ขั้นหนึ่งระดับ
เออ
secret โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยแย่ละฆ่าไม่ตายได้เลยแป๊บแป๊บย้ายมะเขือเทศมะเขือเทศมะเขือ
เฮ้ย ตัวนี้ดีตัวนี้ดีตัวนี้ดี
มะ มะมะมะม่วงฆ่ามันทันไหมฆ่ามันทันโอ้ยฟรีได้ฟรีได้ฟรีได้โอ้ thank you โอ้ไม่ทันเอ้ยทันไหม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 อุ้ยได้ได้ได้ป่าวะไม่ได้ ไม่ได้เอ้ยได้ได้ได้มันคืออะไรอะบอสมันคืออะไร
กดเปิดได้กดเปิดได้เป็นเปิด
กดกดยังไงอะ โอ้ยโอ้ยสุ่มโอ้
ได้เลย
my god ผมรักในการสุ่ม I love it oh my god ไหนขอตัวดี มันดีป่าวะแป๊บนะไอ้บอส
ไปดิ
เนี่ยตัวเนี้ยดีปะ กากใช่ไหม
เอ่อกาก
โอเคกาก
ที่อยู่
นี่สำหรับเรามันก็ได้อยู่สำหรับเรามันได้อยู่แต่สำหรับบอสคือมันกากแล้วอะ
อันนี้พี่แม็กโอ้ยนี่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 
ไหนไหน โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยอันนี้ตัวอะไรเนี่ยโอ้โห
ปวดเฉยเลย
โอ้โหลูบี้กล้ามโตเอาเลยนี่ไงโอ้โหผลิตเงินเป็นหมื่นทำไมมันขี้โกงจังวะบอส ไอ้บอสโคตรโกงอ่ะเอ้ยเนี่ยเรา rebirth ได้แล้ว rebirth เลยละกันเอาเฮือ rebirth ลาก่อนเรียบร้อยเฮ้ยบอสตัวอะไรวะน่ะตัว rainbow เมื่อกี้โคตรลุ้งอ่ะ oh my god โอ้โหเอ้ยมันคืออะไรไหนมาแล้วโอ้
ให้ให้ จอเต็ม เองกูเห็นแม่งเดินค้างวะ
เฮ้ย
อุ้ย
ผลิตเงินสี่พัน
โหดไป
เน็ตเน่าเน็ตเน่าช่วงนี้เน็ตไม่ค่อยดีโอเครับแป๊บนี่รับหมดเลยเย้โอ้สัตว์เลี้ยงฟรีใครๆก็ชอบสัตว์เลี้ยงฟรีเย้โคตรรวยเลยโอ้ยแล้วนี่ตัวอะไรเนี่ยโอ้โหปูเจจวนอ่ะปูเจจวนวุ้นชเป็นเจอเชฟกระทะใหม่อ่ะว่าไงบอส
เน็ต ไปด้วยตัวไหนตังค์เยอะมั้งวะ หมดแล้ววะ
นี่มานี่มานี่มามุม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 มานี่
นะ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 โอ้โหเรียกเป็นหมาเลยเฮ้ยคืออะไรอ่ะปลดล็อกโซนใหม่
นี่นี่เข้านี่เข้านี่
let's go
บอสเข้ามาได้
มันมันเอาไว้ทำอะไรอะบอสเฮ้ย daily reward โคตรเจ๋งอุ้ยของดีเลยเหรอพี่บ่าวมันจะอร่อยขนาดไหนเนี่ยเหมือนโกโก้เลยไหมอะเฮ้ย
การ์ด การ์ดดีการ์ด เหมือนโกโก้เลย
สุ่มทีคือได้ตัวระดับ topper secret ultra very so scary โอ พี damage สองหมื่น trillion ต่อวินาทีใช่ปะ
ใช่ใช่ตัวแอดมินอ่ะ
ไม่น่าใช่แล้วอันนั้นแปลกๆแล้ว
<laughs>
มีแบบเก็บเงิน auto ไหมอ่ะไม่มีใช่ไหมไม่น่ามี
ก็ Equip ไง Equip ใช่แล้ว
เบียร์นะ
อ๋อเออว่ามันเก็บ auto จริงด้วยตอนแรกคิดว่ามันเปลี่ยนเปลี่ยนตัวดีที่สุดเฉยๆเฮ้ยโคตรเจ๋งเออเล่นอีกนานเลยเกมเนี้ยหวังว่าเราจะไม่ติดเกมนี้เนาะใช่ไหมอ่ะไม่ติดเนาะ
ไม่หรอก
ใช่ไหมบอสกับน้องก็ไม่ติดเลยเนาะใช่ไหม
ไม่หรอก ใช่ใช่ไม่ติดเลย
เออไม่ไม่ติดเลยแต่เงินนี่โคตรเยอะเลยอ่ะเออผมไม่ติดแหละเนาะออร่ามันดูสวยมากไหนลองเปิดหน่อยขอเปิดเลยละกันนะอึ๊บอุ้ยโอ้โหรูปอย่างเท่เปิดเลยละกันตาดาฮะ
ได้ได้ได้
โคตรเกลือเฮ้ยอ๋อมันเปิดได้เรื่อยๆนี่หว่า common สอง common สาม common สี่ <laughs> ไม่ต้องหวังแล้วมั้งดูทรงอ่ะเออแล้วตัวสุดท้าย common
ไอ้ดวงดีจังเลย
เคจี จีโอ้โหเราดวงดีมากเลยอ่ะจะร้องไห้เลิกเล่นเลยดีไหมเนี่ยว้าว ดวงโคตรดีตอนแรกคือก็มีแค่สองสามคนนะตอนนี้มากันจะครบแล้วมั้งเนี่ยห้าคนแล้วอะ